ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ในช่วงของเส้นทางเศรษฐีมีเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจมากๆเลยครับท่านผู้ชมนะเราแหมเรียกว่าถ้าเกิดว่ามีเวลานะอย่าไปไหนนะครับดูเลยถ้าในช่วงนี้เนื่องจากว่าเรามีชาวต่างชาติครับนะมองเห็นธุรกิจอะไรบ้างนะที่เมืองไทย แต่ว่าประวัติไม่ธรรมดาครับเคยเป็นทหารของประเทศสวีเดนเขาเป็นทหารอากาศนะครับของประเทศสวีเดน แล้วก็แน่นอนครับเป็นนักบินครับนะฮะเดี๋ยวเรามารู้กับประวัติของเขาแล้วก็แล้วก็มาในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณซีเวิร์ตนะครับ สวัสดีครับ
Sivert Stillesjö, สวัสดีครับ
แล้วก็ต่างชาติเนี่ยเราก็นะฮะสวีเดนเนี่ยเป็นภาษาพิเศษนะฮะนะผมก็ไม่สามารถพูดได้ ผมมีล่ามครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมอยู่กับคุณจันทร์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะชื่อจันค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะฮะผมคงจะไม่ได้คุยเองนะฮะแต่ว่าจะโยนคำถามไปให้คุณจันทร์แล้วคุณจันทร์ก็จะต้องถามคุณซีเวิร์ตนะครับ ก็เรื่องราวแรกเลยเนี่ยที่อยากจะรู้เนี่ยครับคุณประวัติของคุณซีเวิร์ตเนี่ยน่าสนใจนะลองลองถามคุณซีเวิร์ตหน่อยครับ
อือฮึเอ่อ Kan du fråga lite grann förut? Kan du svara lite grann vad har du gjort?
Uh, I started my career as a fighter pilot in the Swedish Air Force. I worked with this about ten years. After that, I started uh, in the wood industry, in the Swedish wood industry, because I was up in the north of Sweden where it grew a lot of trees, and I
ธุรกิจที่น่าสนใจนะที่โน่นนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็เอ่อเริ่มแรกเลยคือเป็นทหารอากาศค่ะประมาณสิบปีแล้วก็หลังจากนั้นก็ผันมาสนเอ่อมาสนใจด้านไม้อะค่ะไม้สนในภายในประเทศ
โอ้
ก็ได้มีโอกาสได้ไปบริหารที่บริษัทแห่งหนึ่งทางเหนือค่ะ
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็เอ่อได้ได้มีธุรกิจเป็นของเล็งเห็นธุรกิจของตัวเองก็เลยได้เป็นได้มีโอกาสมีโรงไม้เป็นของตัวเอง เอามาเอาไม้สนมาแปรรูปอัด
อืม ครับ
อัดเป็นแผ่นๆเพื่อจะนำส่งแล้วก็ขายในเขตยุโรปอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีการมีการสั่งนำเข้าด้วยก็คือจะมีที่ที่หลักๆก็น่าจะมีมีไทยด้วยนะคะ
มีไทยด้วย
แล้วก็จะมีประเทศเอ่อเวียดนาม
เวียดนามอืม
ก็ได้ไปดูที่เอ่อ จีนด้วย
ครับ
ค่ะได้มีโอกาสไปดูด้วย
โอ้
ก็ไม้ที่ที่ทำมาอัดแปรรูปนี่คือส่งให้ทางโรงงานบันได
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ขายทั่วยุโรป
ครับ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็ เอ่อ หลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะได้ <laughs> เกษียณตัวเองค่ะ
เกษียณแล้วก็มาอยู่ในประเทศไทย
แล้วก็ได้มี <laughs> ค่ะ
มานานยังมานานยัง
มาเอ่อที่ที่มาจริงๆเลยเนี่ยเอ่อเมื่อปี เมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ปีหกสาม
หกสามนะ
ค่ะมกรา
ครับ
ก็ได้ตัดสินใจมาที่เมืองไทยเพื่อจะเอ่ออยู่คิดว่าอยู่เลยอะค่ะ
อ๋อ อยู่เลยนะโอ้โหเนี่ยรักเมืองไทยคนเมืองไทยรักเมืองไทย
ค่ะ <laughs> ค่ะรักเมืองไทย
เออนะครับ คราวนี้เอ่อเห็นมีคนกระซิบกระซิบมาว่าหลังจากเกษียณมาแล้วเนี่ยก็ทำงานเยอะนะ
<laughs> อืม ค่ะ
นะอาจจะสุขภาพก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนอายุ
อื ม
นี้ยังไงตอนนี้หมายถึงว่าเห็นได้ข่าวไปพบกับคุณหมอสุขภาพไม่ดีก็ต้องปรึกษาหมอนะ
ค่ะพอดีได้มีโอกาสเรียกว่าโชคดีเลย
ครับ
<laughs> ได้ได้ได้รู้จักกับเอ่อหมอทันนะคะ
หมอทันนะ
ก็ก็ เอ่อแนะนำเรื่องสุขภาพ
ปรึกษา เอ่อ
ค่ะว่าเออน่าจะดูแลแบบไหนเออพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็
ครับ
ด้านอาหารต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับเอ่อเห็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเห็นบอกว่าประทับใจคุณหมอมากเลยเพราะว่าเป็นคนไทยงานวิจัยของคนไทย
ค่ะ
นะฮะเป็นไงที่ที่ประทับใจแบบเนี้ย
ประทับใจตรงที่สมุนไพรไทยที่ผลิตโดยคนไทย
อืม
ค่ะที่ที่ที่มองเห็นยังยัง
ครับ
สำหรับตัวเองนะคะคือยังไม่เคย ยังไม่เคยเห็นของของของไทยที่ผลิต ในในไทยเป็นรูปแบบเอ่อ สมุนไพร
เอ่อแต่มาคุยเรื่องธุรกิจว่ารู้สึกว่า
อืม อ่า
จะเห็นว่าดีอย่างนี้แล้วจะต้องนำไปเปิดตลาดที่สวีเดนด้วยใช่ไหม
ค่ะมีความสนใจ
มีแนวทางยังไงมีแนวทางยังไง
ว่าว่าว่า tycker du om från business för vad
Oh, I, I think
du äta?
I think it's a very good product, good quality, and it it works perfectly. So I want to import this to Sweden as well, and maybe all over Europe we can sell this product, I'm sure.
อืม
But we have to have, uh, uh, we have to to send to the agency in each country, medical drug aid agency, to have improved that we can sell. So we have to send papers to have approval to sell this product. So this is what we work with now.
ค่ะ คือได้เอ่อมองเห็นโอกาสนะคะของของเป็นสมุนไพรที่อยากจะนำไปจำหน่ายที่สวีเดนนะคะ ช่วงนี้เอ่อณตอนนี้ก็คือดูเรื่องเอกสารต่างๆ แล้วก็เอ่ การนำเข้า
ครับท่านผู้ชมครับก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่านะโอกาสดีๆแบบนี้นะฮะเส้นทางเศรษฐีมีให้เสมอ นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณ ซีเวิร์ตและก็คุณจันนะครับที่มาให้ข้อมูลกันในวันนี้ครับครับท่านผู้ชมครับรายการ เส้นทางเศรษฐีนะครับเรามีสิ่งดีๆแบบนี้มาฝากกับท่านผู้ชมเป็นประจำ ทุกวันพุธเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับแล้วก็สามารถที่จะชมผ่านเพจของ Facebook แล้วก็ ทาง YouTube นะครับย้อนหลังได้นะครับแล้ววันนี้ก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วเราจะนำสาระดีๆแบบนี้มาฝากกับท่านผู้ชมในวันพุธ หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ